คุณสุดาภา ตันติธรรมรสค่ะ คุณ
ถึงความเป็นมาของโครงการอันนี้เลยนะครับ
ครับกราบนมัสการนะฮะพระคุณเจ้านะท่านพระมหาขวัญชัยวันนี้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนนะฮะเนื่องจากว่า ผมต้องเรียนนี้ว่าที่มีวันนี้นะครับจากการที่เราตั้งแต่วันที่เราเปิดโรงพยาบาลสนามที่อาชีวะบางพูนแล้ว นะครับเราตั้งใจจริงๆทางอบจเนี่ยถึงขนาดลงทุนซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ นะครับใครที่เข้ามานะฮะเราเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ให้จนเลือดกลับมาเป็นลบได้ นะร้อยรายก็ร้อยรายเพราะนั้นวันนี้ถึงมีวันนี้เกิดขึ้นผมก็หารือกับดร.กิ่งการนะครับหารือกับท่านพระมหาขวัญชัยคุยกันทางซูมว่า
ที่อยู่ในผืนประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าของ และก็ต้องใช้กันทุกคน อาตมาเนี่ยได้ทำแจกจ่ายกับชาวบ้านเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งเป็นวัดที่สร้างใหม่ อยู่บนพื้นที่รวมทั้งหมด สองร้อย กว่าไร่ที่จังหวัดอ่างทอง ถามว่าทำไม มาเติบโต จนเป็นสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ นะครับที่อ่างทอง และ มูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดาเป็นผู้ดูแล
ใช่ไหม อ่าแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ชาวบ้านทุกๆท่าน อ่าก่อนอื่นก็ อยากจะให้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนี่ยเปิดใจรับฟังก่อน
ภูมิ นะฮะของพระมหาขวัญชัยเนี่ยทุกบ้านต้องมีและผมเชื่อว่าพี่น้องชาวปทุมธานีจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันและด้วยความปลอดภัยผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแค่นี้ครับผมครับแล้วเจอ บวกแล้วเอาไปทานห้าวันกลับมาเป็นลบเดี๋ยวท่านสัมภาษณ์ตัวเองนะฮะจะอยู่ด้านหลังสัมภาษณ์ตามสบายโอเคนะครับขอบคุณครับ ก็
กัน ในกรณีที่สองสำหรับคนที่เสี่ยงสูง ก็ให้รับประทานน้ำเครื่องต้มยำเนี่ยเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ เย็นหนึ่งแก้วกาแฟให้รับประทานแคปซูลวันละสองแคปซูลเจ็ดวันเท่ากับสิบสี่แคปซูล นี่คือกรณีที่ผู้ผู้เสี่ยงสูง ในกรณีที่สามผู้ที่
ครับเราถ่ายรูปพร้อมบัตรประชาชนพร้อมเบอร์โทร นะครับ จากนั้นมาเนี่ยห้าวันนำมาตรวจใหม่ นะครับสมุนไพรตัวนี้นะครับไปให้ชาวบ้านนะที่ติดอีกห้าวันเรายอมเสียนะครับนะให้มาตรวจใหม่ นะครับ ก็เป็นลบหมดเลยนะครับ อันนี้ผมการันตีว่านะเกือบสองเดือนที่อบจทำมาเนี่ย
ที่เราจะต้องส่งเสริมเนี่ยยังขาดในประเด็นในส่วนของการวิจัย
นะคะ เป็นฉันเป็นเพื่อนกับท่านนายกแจ๊สแล้วก็ชื่นชมท่านมาตั้งแต่สมัยท่านเป็นผบชน.
แต่อยากฝากผู้มีอำนาจว่าขอให้เร่งวิจัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ นะครับเร่งวิจัยเลยครับ
ไทยของเรานะครับ แล้วก็ของโลกด้วย เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟนะครับ ดินน้ำลมไฟนี้ไม่ใช่ว่าจะเอ่อกำเริบหย่อนพิการนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของท่านนายกที่จะช่วยเหลือชาวบ้านชาวจังหวัดปทุมธานี
มันจะเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเก็บรายได้อย่างดีอันนี้ผมฝากไว้แค่นั้นเองแต่ผมได้ทดลองในปทุมธานี นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาวปทุมธานีจะแจกสมุนไพรตัวนี้เพื่อเอาไปกินเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของพี่น้องปทุมธานีผมพูดถึงปทุมธานีเท่านั้นนะผมจะพาพี่น้องชาวปทุมธานีให้รอดจากสงครามครั้งนี้ไปได้ด้วยความปลอดภัย นะครับ คืออันนี้เราทำมาอย.เนี่ย เราก็รู้นะฮะผมเป็นแพทย์แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกมาเนี่ยนะฮะผมศึกษามาไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปีครึ่งชีวิตผมแล้วผมรักษาคนไข้เป็นหมื่นคน นะครับแต่พอมี